สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทนะครับ วันนี้ขออภัยมาสายหน่อยนะฮะเพราะว่ามาทำงานที่ต่างจังหวัดที่ราชบุรีนะครับ แต่ว่าก็เจอกันเหมือนเดิมครับในช่วงของ Blues Today นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเลยฮะขอบคุณเครื่องดื่ม สิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ไปว่ากันถึงข่าวที่น่าสนใจกันบ้างมีอะไรนะครับมาเรื่องมันที่ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสปอนเซอร์คาดอกนะครับรวมไปถึง เรื่องของ Nike ด้วยนะครับก็มีรายงานครับ บอกว่าทาง Nike รู้สึกว่าการไม่มีสปอนเซอร์บนหน้าอกเสื้อเนี่ยทำให้ยอดขายลดลงในช่วงซัมเมอร์ซึ่งทางเชลซีเนี่ยอยู่ในสัญญาการผลิตชุดแข่งขันกับ Nike ทั้งหมด15 ปีและดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ยอดขายที่ซบเซาในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยทำให้มีความกังวลเกิดขึ้น ขณะเดียวกันครับ ก็มีรายงานเรื่องของสปอนเซอร์คาดอกวันก่อนเนี่ยก็เป็น เรื่องของ ริยาดแอร์นะครับริยาดแอร์เนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะก็มีรายงานว่าริยาดแอร์ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ที่ติดต่อเชลซีมาโดยตลอดแต่ว่าช่วงหลังก็ดูเงียบๆไปนะครับไม่รู้ว่า หายไปเพราะอะไรเหมือนกันสำหรับริยาดแอร์นะครับ ขณะเดียวกันครับแมตต์ลอรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อจากโทมัสทูเคิลหรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับในเรื่องของ การที่ทูเคิลต้องการดึงตัวเอนริเก อิลาริโอโค้ชผู้รักษาประตูของทีมครับซึ่งได้มีรายงานออกมาว่าทูเคิลเนี่ยต้องการให้อิลาริโอรับงานแบบพาร์ทไทม์ให้กับทีมชาติอังกฤษพร้อมกับนักวิเคราะห์จากเชลซีแต่สโมสรยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจนถึงช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานครับจากจาคอบสตินเบิร์กบอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยจะคว้าตัวเจมส์เมลเบิร์นครับนักวิเคราะห์ของเชลซีเข้ามาร่วมทีมโดยคาดกันว่าการแต่งตั้งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเข้าร่วมแบบถาวรครับส่วนเอริเก อิลาริโอเนี่ยนะฮะยังคงลังเลว่าจะร่วมทีมของทูเคิลหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานจากทาง Daily Mail ครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะ ฉลองครบรอบ 120 ปีของสโมสรในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ด้วยการจดลิขสิทธิ์ตาสัญลักษณ์พิเศษเพื่อใช้ในโอกาสสำคัญครับโดยสโมสรเนี่ยได้ยืนยันว่าตาสโมสรหลักของทีมเนี่ยจะยังไม่เปลี่ยนแปลงครับนอกจากนี้เชลซียังได้ทำการจดลิขสิทธิ์คำว่า Chels นะครับก็คือ CHELS เนี่ยแล้วก็ The Chels ครับซึ่งเป็นคำที่แฟนบอลใช้เรียกทีมอย่างไม่เป็นทางการเพื่อป้องกันการนำชื่อไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกาครับออกมา พูดถึงแฟนบอลนะครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์กับแฟนบอลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากครับผมชอบมากครับทั้งเวลาได้ลงเล่นในบ้านและเกมเยือนแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยเรียกว่าแต่ถ้าเราเนี่ยสามารถสร้างสิ่งสำคัญบางอย่างกับแฟนบอลได้ในบ้านผมคิดว่าจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา แน่นอนครับเราต้องการพวกเขาระหว่างฤดูกาลครับเหมือนที่เราต้องการพวกเขาในเกมกับ Forest เราต้องการพวกเขาในเฮือกสุดท้ายครับและเราเกือบจะทำมันได้ถึงแม้เราจะไม่ชนะแต่พวกเขายังคงสนับสนุนเรา นอกจากนี้มาเรสกาบอกว่าช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยทำให้คุณมีเวลาได้คิดทบทวนครับเมื่อคุณมีแมตช์การแข่งขันที่มากเกินไปบางทีคุณก็ไม่ได้หยุดเพื่อได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมได้มีโอกาสทดลองแบบวันต่อวันเพื่อดูว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างในสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นและในตอนสุดท้ายถ้าหากคุณเน้นไปที่การพัฒนานักเตะและทีมเนี่ย นั่นจะเป็นวิธีที่เรา พยายามลองทำมันในทุกๆการฝึกซ้อม นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าเช่นเดียวกันกับสตาฟทุกคนนะครับพวกเราทำงานอย่างหนักและพวกเราทุกคนมีความคิดที่เปิดกว้างพวกเรามองหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ มองถึงการเล่นฟุตบอลในประเทศที่แตกต่างและมองถึงวิธีการที่เราจะพัฒนาไปให้มากกว่านี้ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับเขาบอกว่าขอให้ผมได้กล่าว ทักทาย กับแฟนๆของเบนฟิก้าที่คอยส่งข้อความและจดจำผมได้อยู่เสมอ อย่างไรก็ตามครับผมไม่ชอบวิธี ที่ผมย้ายออกจากสโมสรครับแต่ผมรู้สึกขอบคุณต่อสโมสรและทุกๆคนสำหรับกำลังใจที่มอบให้ผมนะครับถ้าจำมาได้ตอนนั้นเอนโซตอนออกมาก็ออกมาแบบปุ๊บปั๊บไปนิดนึงนะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็มี บทสัมภาษณ์ของฟองเลเบิฟครับก็ฟองเลเบิฟนี่เวลาแกสัมภาษณ์ทีไรก็ดุดันตลอดนะแกพูดถึงโคพาเมอร์ครับเขาบอกว่าเอาละพวกเขาคว้าตัวพาเมอร์มาได้ในราคาที่ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอคาดเดาว่าถ้าพวกเขาได้รับข้อเสนอสักประมาณ100ล้านปอนด์เนี่ยก็อาจจะขายออกไปครับเพราะว่านี่เป็นธุรกิจของพวกเขาครับธุรกิจซื้อขายซึ่งมันจะขัดกับโมเดลทางธุรกิจของพวกเขาถ้าหากไม่ได้ตัดสินใจขายแน่นอนแหละว่าแฟนๆเนี่ยต้องไม่พอใจแต่ถ้าหากพวกเขาไม่ขายในราคา100ล้านปอนด์ขณะที่ซื้อมาเพียง45ล้านเนี่ย นั่นจะเป็นอะไรที่โง่มากสำหรับพวกเขาถ้าหากเลือกที่จะมองข้ามระบบโครงสร้างทางธุรกิจซื้อขายเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจะขายพาลเมอร์อย่างแน่นอนครับเพราะพวกเขาไม่สนเกี่ยวกับสโมสรพวกเขาอยู่ที่นี่ก็เพราะเรื่องเงินไม่ใช่เพื่อ ผลการแข่งขันที่ดีของสโมสร การได้ผลการแข่งขันที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกแฟนบอลครับเงินต่างหากที่กลุ่มพวกนี้สนใจจริงๆนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมมองย้อนแย้งนะเพราะว่าดูช่วงหลังเนี่ยบอร์ดบริหารก็อยากจะมีความสำเร็จเรื่อง trophy นะครับอันนี้ผมว่าฟองเลเบิฟแกก็โหดไปหน่อยนะครับขณะที่ฟลองมาลูด้าครับซึ่งไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เท่าไหร่เนี่ยก็ออกมาบอกว่าจากที่สิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนี้เนี่ยเชลซีจะจบใน top 4อย่างแน่นอนอีกทั้งผมยังคิดเลยว่าถ้าพวกเขามีโอกาสลุ้นที่จะติด top 3เนี่ย และก็สามารถต่อกรกับทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกได้ซึ่งเชลซีจำเป็นแต่ต้องต่อสู้กับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลให้ได้ในตอนนี้ผมคิดว่าเชลซียังขาดอะไรบางอย่างถ้าพวกเขาต้องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ฟลอรอง มาลูด้าก็บอกว่าเอนโซ มาเรสกาเนี่ยได้เข้ามาและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลายคนคาดว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการรับงานคุมทีมหลังจากทำงานในเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วรวมถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น ที่เป็นเบื้องหลังของสโมสรเชลซี สำหรับผู้จัดการทีมอายุน้อยที่ยังไม่มีประสบการณ์ครับการคุมสโมสรใหญ่อย่างเชลซีเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากครับแต่เขาได้เข้ามาทำผลงานไม่แพ้ใครเลย7นัดอีกทั้งยังคว้าผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนทุกอย่างที่เชลซีดูเหมือนอยู่ในการควบคุมและผมคิดว่าเราต้องให้เครดิตกับเขา นอกจากนี้มาลูด้าก็บอกว่าผมไม่สนใจว่าแมนยูจะต้องเสียดายที่ขายซานโชให้เชลซีหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องราวในอาชีพการค้าแข้งของเขาที่ได้จบไปแล้วและในตอนนี้เนี่ยเขาคือนักเตะของเชลซีครับ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าทางแมนยูเนี่ยจะต้องรู้สึกยังไงมันเกี่ยวแค่ว่าเชลซีจะสามารถทำอะไรได้บ้างให้กับสโมสรยิ่งใหญ่อย่างเชลซีนะครับก็ คือเขาไม่ได้สนใจว่าจะย้ายจากแมนยูยังไงสนใจแค่ว่าซานโชจะทำอะไรให้เชลซีได้บ้างนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีบทสัมภาษณ์ของเจสันคันดี้อดีตนักเตะเชลซีก็บอกว่าผมรู้จักหลายๆคนที่เชลซีได้ให้สัมภาษณ์โทมัสทูเคิลและพวกเขาก็ชอบมากครับผมสัญญากับพวกคุณเลยว่าทั้งชาติจะต้องรักเขาครับความจริงที่เขาเป็นชาวเยอรมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับเขาเลยนะครับก็ เดี๋ยวรอดูผลงานครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากแกรมไบลี่ครับบอกว่าเชลซีคือหนึ่งในสโมสรที่จับตาดูความเคลื่อนไหวของมาริโอ ดอเจเลสครับกองกลางชาวไอวอรี่โคสต์ที่มีสไตล์การเล่นคล้ายกับจอห์นโอบีมิเกล นอกจากนี้ก็มีรายงานจาก Talk Sport ว่าอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยได้ทำให้สโมสรต่างๆรวมถึงอาร์เซนอลจับตามองครับเนื่องจากนักเตะยังชะลอการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนิวคาสเซิลออกไปก็ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะสำหรับใครที่ชอบอเล็กซานเดอร์อิซัก นอกจากนี้ครับก็ถ้าข่าวเกี่ยวกับ เชลซีในตลาดซื้อขายเนี่ยอาจจะค่อนข้างมีห่างๆไปปลายบางๆอยู่บ้างนะมีเรื่องของจอห์นลาปอต้านะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเซ็นสัญญา นะครับกับมาร์กิวนะครับอย่าลืมว่าเชลซีเนี่ยยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาในกรณีของมาร์กิวมานะครับประมาณ5ล้านยูโรเอง นะฮะลาปอต้าบอกว่าเชลซีเนี่ยเซ็นสัญญากับมาร์กิว บอกฟังนะครับนักเตะคนไหนก็ตามที่ต้องการย้ายออกไปเนี่ย ประตูพร้อมเปิดอยู่เสมอไม่มีที่ไหนเหมือนกับบาร์ซ่าและเขาจะรู้ตัวในภายหลังนะครับเหมือนออกมาเตือนนะว่า ประมาณว่าเดี๋ยวจะรู้ตัวเองอะ <laughs> นะครับแหมก็พูดดักไว้เลยนะสำหรับลาปอต้านะครับที่เหลือเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์ซะเยอะนะครับเรื่องข่าวซื้อขายอาจจะดู ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะอาจจะดูเงียบๆหน่อยเดี๋ยวใกล้ๆมกราเนี่ยน่าจะมีมามากกว่านี้นะครับที่เหลือก็ดูแล้ว ยังไม่มีอะไรมากมายนะฮะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะครบถ้วนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ